พูดถึงทักษะการเจรจาหลายคนจะคิดว่าก็ทักษะการพูดไง ทักษะการฟังไงสำหรับครูกรีนคือพวกนั้นก็สำคัญนะแต่มันเป็น subset ย่อย ถ้าย้อนขึ้นมาดูเซตใหญ่เนี่ยสำหรับครูกรีนทักษะ เลือกมาสักสามอันนะฮะที่รู้สึกว่าสำคัญ และจะทำให้การเจรจามันประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตามเนี่ยสำหรับครูกรีนว่าขึ้นอยู่กับสามทักษะนี้ครูกรีนเรียกว่าทักษะสามสอ สอที่หนึ่งคือสอสังเกต สอที่สองคือการถอดสัญญะ ส่วนสอสุดท้ายคือทักษะสอแสดงออก ทักษะการ perform หลักๆ โดยทั่วไปฮะเรามักจะเข้าใจว่าไอ้บุคลิกภาพที่เราใช้การสื่อสารที่เราเตรียมมาแล้วเราต้องการที่จะเอาไปกระตุ้นคู่สนทนา บางคนเตรียมมาอย่างดีมากแต่ระบบสังเกตพัง ทุกอย่างไอ้ที่เหลือล้มหมดฮะถ้าสังเกตพังจะถอดสัญญาไม่ได้ เมื่อถอดสัญญาไม่ได้ ก็จะเข้าสู่ step สุดท้ายคือแสดงออกเยิน ใช่ไหมฮะบางทีเราเข้าใจว่าอกไผ่ไหล่ผึ่งหน้าตึงอกตั้งจะช่วยทำให้เวลาเราสื่อสารออกไปแล้วมันดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ ในบางดีลในบางเจรจาเราต้องแอ๊บให้ไม่ฉลาดเท่าคู่เจรจา แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสถานการณ์แบบไหนต้องแอ๊บแล้ว
สังเกต
อ่ามันคือการสังเกต <laughs> สำหรับใครที่อยากจะพัฒนาเรื่องทักษะการเจรจาธุรกิจแบบเจาะลึกกว่านี้ครูกรีนนะครับแล้วก็พี่แท็บนะครับจะมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ แล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับในคอร์ส Business Negotiation Tactics for Leaders สำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันในคลาสเรียนจริงนะครับ สวัสดีครับ